คุณเคยมีความคิดที่อยากจะเลี้ยงหอยทากและนำมันไปแข่งบ้างหรือเปล่า
No.
No ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเกิดคุณไม่เคยมีความคิดนั้นในหัว ตัวผมเองก็ไม่เคยมีเหมือนกัน
But here you go.
ในวันนี้พวกคุณที่กำลังนั่งดูคลิปนี้ทุกคนจะได้มีหอยทากแข่งเป็นของตัวเองแล้ว ในเกมที่มีชื่อว่า Grow Snails และมันนั้นจะเป็นการดีมากๆ ถ้าเกิดคุณจะมีกระเป๋าสุดเท่เป็นของตัวเองด้วย Yeah guys เอ่อโฆษณาเป็นครั้งที่ สามหมื่น ในรอบปี ถ้าพวกคุณอยากจะได้กระเป๋าสุดเท่พวกนี้ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าสุดคลาสสิกแล้วก็กระเป๋า art toy สามารถหาซื้อได้แล้วลิงก์กลุ่มอยู่ตรงด้านล่างเลย รายได้ทั้งหมดที่ได้จากการขายกระเป๋าพวกนี้ไม่รวมหักภาษี สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะเข้าสู่ตัวผม และอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เข้าสู่ตัวผมเหมือนกัน สรุปคือเออรายได้ทั้งหมดนั้นเป็นของกูคนเดียว พลาดไม่ได้นะครับกับโอกาสดีๆ แบบนี้ครั้งเดียวในชีวิต โอกาสที่จะทำให้ผมนั้นรวยเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม โดยมีพวกคุณเป็นผู้สนับสนุน Anyway ตัดเข้าเกมดีกว่า Pick your first two snails. Oh no ผมจะเลือก Mossy แล้วผมจะเลือก Ghostan <laughs> เดี๋ยวมันมีตัวจ่าย Robux ด้วยเหรอวะ ยัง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 ผมยังไม่จ่าย Robux ตอนนี้ No way ลงอนาถไม้หอยทากของฉัน กด food ตรงนี้กด E แล้วให้เรานั้นซื้อหญ้าไปเขากินนะคุณผู้ชมครับ ซื้อหญ้าไปเยอะๆ แล้วก็กดมาที่ warehouse ของเรา มาแล้วจ้าหญ้าแสนอร่อยหญ้านี้อาจจะมียาฆ่าแมลงเล็กน้อย แต่ no one care กินเข้าไปกด E ฮึบเรียบร้อย กด E เรียบร้อย โอ้โอ้ว้าวเดี๋ยวผสมพันธุ์กัน <laughs> เฮ้ยเจ๋งว่ะ โอ้ผมได้โกสตี้มา ดาวสิบห้า นี่มันเกมผสมพันธุ์หอยทาก ว้าว feed the baby to skip the timer โอเค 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 จัดไปเลย เสร็จแล้วแล้วยังไงต่อเขาให้ผม pick up เจ้าหมอนี่ เพื่อที่จะนำมันไปแข่ง เดี๋ยวมันเหมือนกูเอามันไปขึ้นเขียงซะมากกว่า กด E วาง แล้วก็รอการแข่งขันครั้งต่อไป ไหนไหนไหนแข่งหน่อยแข่งหน่อย ผมอยากจะเห็นลูกรักที่ผมเลี้ยงมา เขานั้นสามารถสร้างเงินให้กับผมได้ โอ้ เราต้องกดคลิกด้วยเหรอวะ กด Tab เพื่อเป็นการ charge up boost เอาวะ ผมต้องกดคลิกด้วยวะ ไปเลยลูกพ่อ โอ้ เอา เดี๋ยวแม่งหมดแรง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ย เดี๋ยวทำแบบนี้ไม่ได้ไอตัวข้างๆมันจะนำเราแล้ว ฮ่าฮ่า บอกเลยนายไม่สามารถสู้โกสตี้ได้หรอกเพื่อน หอยทากแข่งของฉันชนะนายแล้วโอ้โหได้มาหมื่นแปดแม่งกูรวยแล้วอ่ะเสร็จแล้วแล้วยังไงต่อเอา snail เราออกจากโพเดียมแล้วก็ได้เวลาขายเอ้ยไม่ขายถ้าจะขายผมจะขายตัวพวกนี้โอ้ my god ไม่ได้ว่ะ เออเขาบังคับโอ้ขายที่หมื่นเจ็ดแซดเลย feed ใหม่คุณผู้ชมทำการผสมพันธุ์ใหม่ ไหนดูดิ อยากรู้ว่าผมจะได้ตัวไหนตัวโหดๆไหมผมว่ากากกว่าเดิมโอ้ ไซไฟ โคตรเจ๋งโคตรเท่โคตรอันตราย แป๊บนึง claim quest ก่อนบอกเลยมันจบแล้วกูมีหอยทากไซไฟ This food is too low level เฮ้ยมัน low level ยังไงอ่ะนี่ใบไม้เลยนะกินของธรรมดาไม่ได้นะครับต้องกินของดีว่ะเดี๋ยวเราต้องดูตามดาวหรือเปล่า คุณผู้ชมอย่าบอกนะมันมันแม่งดูตามดาวกูขอดูมึงก่อนไอหอยทากหัวสูงนี่มึงกี่ดาวร้อยห้าสิบดาว <laughs> เอาละแป๊บนึงผสมพันธุ์กันก่อน ผมไม่มีปัญญาซื้อข้าวให้มันกิน <laughs> แป๊บนึงขอดาวแบบต่ำๆหน่อยโอเคห้าสิบดาวหนึ่งในหกสิบผมว่าผมน่าจะมีปัญญาในการให้ข้าวเจ้าหมอนี่ได้อยู่เอาละห้าสิบดาวนั่นหมายความว่าเจ้าหมอนี่มันจะต้องกินแคคตัสเป็นอาหารกินเลย yes ตัวโตแล้วตัวโตแล้ว speed เขาเท่าไหร่สามห้าอู้แต่ตัวนี้มันเร็วกว่า เดี๋ยวผมจะเอาน้องไซไฟไปแข่งนะครับไหนมีใครอยากแข่งกับผมบ้างไม่มีนะเพราะว่าพวกแกไม่สามารถสู้น้องไซไฟกูได้กูพูดเลยกด tab boost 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 โอ้โห โอ้โหโอ้น้องไซไฟกู บอกเลยว่ามึงก็แพ้แล้วเฮ้ยทำไมมันโชคดีขนาดนี้วะเนี่ยเคลมเฮ้ยเดี๋ยวแข่งอีกแล้วเหรอ ผมปิด spectate ได้ไหมปล่อยให้เขานั้นไปแข่งเองอะแล้วผมก็จะแบบได้เงินเรื่อยๆแป๊บหนึ่งผมต้องไปดูคนอื่นเขาก่อนคนอื่นเขาแบบมีหอยทากระดับเทพเท่ากับผมไหม โอ้โหไม่จริง แม่งหอยทากเขาระดับปีศาจทั้งนั้นเลยนี่หว่า แย่ละนี่ผมประมาทเกินไปอย่างนั้นเหรอ น้องไซไฟกูจริงๆแล้วเป็นเพียงแค่หอยทากกระโปงกระโปงงั้นเหรอฉันรับไม่ได้ อืมวางลงก่อนผมมี white cheese กินเข้าไปโอ้แป๊บนึงผมทำให้มันแบบผสมพันธุ์กันได้ไหม โอเคสองตัวนี้ผสมพันธุ์กัน มันต้องได้แบบของที่มันดีกว่าเดิมต้องได้แบบดาวเยอะๆวูดาวหกร้อย
Nice.
สุดยอดเดี๋ยวทำให้มันโตก่อน อ่าบรา กูอุตส่าห์ดีใจ ว่ากูนั้นมีตัวดาวหลักร้อย คิดว่าตัวเองเทพแล้ว แล้วพอเราเลื่อนลงมาดูนะครับ จะสังเกตได้ว่าไอตัวดาวหลักร้อยน่ะแม่งขยะสดเลย ผมว่ามันได้เวลาแล้วที่ผมนั้นจะทำการผสมพันธุ์นะครับ หอยทากตัวใหม่ เราจะผสมพันธุ์เฉพาะตัวที่มันดาวสูงๆเท่านั้น เอานี้ ห้าร้อย อันนี้หกร้อยใช่ไหมอ่า มันต้องได้ของดี มันต้องได้ของดี เชื่อผม อืม โอ้สองพันห้า ดาวพันห้า โอ้กูแย่ละ แย่แล้วอ่ะ กูไม่มีปัญญาซื้อข้าวมาให้มันกิน หรือว่าผมควรที่จะแบบ ผสมพันธุ์ตัวกากาก่อนวะแล้วเอาแล้วเอาไปขาย <laughs> คุณผู้ชม เอาหอยทากไปขาย ต้องเอาไปทำทุนน่ะ นี่มันแย่มาก ไปดูดิ โหหนึ่งในสิบ แอสสุดๆ แอสแบบนี้แหละดีแล้ว เพราะว่าผมนั้นจะทำการจับเขาไปขาย ไปเทรด เอาไปเลย เราให้สิ่งนี้กับนายได้มา ห้าพัน มันจะพอกับการที่ผมนั้นเอาเงินไปซื้อข้าวไหมวะ โอ้โห ไอตัวที่ เรามีมันคือพันสองไง ข้าวเจ็ดหมื่นห้า กู กูไม่จะเป็นลม เฮ้ย มึงล้อกูเล่นใช่ไหม เฮ้ย มึงล้อกูเล่นจริงดิ ไม่ได้ดิว่ากูซื้อมาผิดอันโอ้ ตัวนี้พันห้าโอ้ my god ผมว่าผมต้องเอาตัวพื้นฐานไปขายก่อนดีไหม เอาล่ะ ผมจะเอาสองตัวนี้ไปขายนะครับ เพื่อที่ผมจะได้เอาไปทำทุน เอาล่ะ ขายสิ่งนี้ ได้เท่าไหร่เอ่ย เอ้า ไม่ ผมไม่สามารถขายหอยทากตอนเริ่มเกมได้ หอยทากเริ่มเกมเขาแม่งไม่ให้ขายว่ะ you know what งั้นแกอยู่ตรงมุมตรงนี้เลย ไม่มีใครแคร์แก เฮ้ย ไม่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  ผมมองว่าเขาไม่สมควรที่อยู่ตรงมุมตรงนี้ แกจะต้องถูกขังกรงตรงนี้นะครับ แล้วก็ถูกลืมไปตลอด ยี่สิบ ปี นี่ไม่มีใครสนใจแกทั้งนั้นหวัดดีพลาสโมจงกินชีสนี่ไป เยี่ยมเขาตัวโตขึ้นมาอีกนิดนึงแล้ว ต้องดูก่อนนะครับว่าตอนนี้ตัวไหนมันตื่นอยู่ตัวนี้ตื่น ตัวนี้แม่งยังหลับหลับแบบหลับเป็นตายเลย ผมอยากจะแบบตบเขาแบบสแมัคป้าบ ลุกขึ้นมาผสมพันธุ์โอ้โห ดูการหลับหลับสามนาที ยาวๆนะครับ ยาวๆ มึงรู้อะไรไหม ถ้าเกิดมึงหลับแบบนี้ มึงจงไปแข่งนะ จงไปแข่งไม่มันหลับอยู่ หลับอยู่ก็แข่งไม่ได้อ๋อนี่มันแย่มาก เอาล่ะงั้นไม่เป็นไร ผมว่ามันได้เวลาผสมพันธุ์สองตัวนี้ let's go let's go let's go ต้องการหอยทากที่มันดีกว่านี้ เจ็ดร้อยห้าสิบสไปค์ เอาล่ะ ผมจะทำการเอาพิซซ่าให้สไปค์กิน โอเค ตัวเขาจะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ you know what กินไปอีกหนึ่งรอบ อ่า คราวนี้เขาพร้อมผสมพันธุ์แล้ว ส่วนตัวนี้ผมมองว่า เออเขาไม่น่าจะทำอะไรให้กับผมได้ ผมว่าผมต้องเอามันไปขายว่ะ สองหมื่นสามพัน แต่สิ่งที่แลกมาถือว่าคุ้มค่านะครับ เพราะว่าผมนั้นได้ snail รูปแบบใหม่ล่าสุดเป็น snail ช็อก ช็อกเลยดาว สี่ร้อย เอาชีสไปกินเรียบร้อย Oh my god Oh my god ดูหอยทากที่สวยงามของเพื่อนบ้านเรานี่สิ แล้วหันมาดูบ้านกู Shit yeah let's go เอาพิซซ่าไป น่าจะต้องผสมพันธุ์กับช็อก เรียบร้อย ดูคุณดู ผมต้องได้แบบตัวเทพๆ แบบเทพขั้นสุดยอด บูม กูจะเอามึงไปขาย นี่แหละ กูขายมึงสดๆ นี่เลย โอ้โอ้โคตรถูกโอ้ กูขาดทุนยับเลย บอกเลยตอนนี้สถานการณ์เราไม่ค่อยที่จะดีคุณผู้ชม เรากำลังขาดทุนอย่างหนักจากการทำฟาร์มหอยทาก อย่างนั้น ผมว่าผมอาจจะเป็นที่จะต้องผสมพันธุ์ตัวนี้ กับสักหนึ่งตัว ซึ่งเป็นตัวนี้ โอเค แล้วก็หวังว่าเรานั้นจะได้ของดี ใช่ หนึ่งในเก้าสิบห้านี่มันแย่มากๆ ลิลลี่ What the ติดสถานะเชียวคูณสามสิบเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีหอยทากบ้านไหนติด mutation ด้วยวะ รู้เลยไหม I don't care คุณผู้ชมตอนนี้ผมค่อนข้างจะต้องการเงินนะครับ คือที่ผมมีเงินเพิ่มเป็น สามแสนเนี่ย เพราะว่ากูเพิ่งทำ quest เสร็จตะกี้ ผมจะเอาหอยทากของผมไปแข่ง ถึงแม้ว่ากูรู้ว่ามันแม่งอยู่อันดับโล แต่กูไม่มีทางเลือกจริงว่ะ เนี่ยดูคุณดูนะเว้ย แข่ง สาม สอง หนึ่ง go go ไหม go โดนทิ้งแบบไม่เห็นฝุ่น แต่ผมไม่มีทางเลือกจริงๆคุณผู้ชม เราจำเป็นที่จะต้องทำเพื่อเงินนะครับ สี่พันห้าร้อย ต่อหนึ่งรอบกูเอา เอาละเดี๋ยวผมจะทำการ ซื้อฮอทดอก หนึ่งอันในราคา เก้าหมื่น ไอ้เงิน เก้าหมื่น เนี่ยเพื่อมึงตัวเดียวเลย เรียบร้อย มันยังย่นระยะเวลายังไม่อันนั้นเลยนะ ผมต้องไปซื้อใหม่อีกรอบกูต้องเสียเงิน เก้าหมื่น อีกหนึ่งรอบ เพื่อแลกกับการเลื่อนขั้นของแก นี่เป็นไงล่ะ ยัง ยังไม่หมด ยังต้องการอีกหนึ่งรอบ คือมันหมดตัวแล้วอะมันหมดตัวแล้วจริงๆ ผมหวังว่าอย่างยิ่งนะครับว่าเจ้าตัวนี้สามารถที่จะนำพาผมเปลี่ยนเกมได้ อย่างน้อยๆก็สามารถมาสู้แข่งกับคนอื่นได้ แม่งไม่ได้ช้าเป็นเต่า เอาละเอาละเอาละ เปลี่ยนตัว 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 อย่างน้อยๆความเร็วก็น่าจะเพิ่มขึ้นมานิดนึงอะอะเนี่ย เจ็ต ชื่อเจ็ตเลยนะ สามสองหนึ่ง go go ยัง ยัง go เลย No comment สไปค์มันได้เวลาแล้ว ที่นายจะต้องเฉิดฉาย นี่เลย ผมจะทำการลงทุนให้เจ้าหมอนี่กินฮอทดอก แล้วเจ้าหมอนี่ กินขนมปังเข้าไป ผมหวังไว้อย่างยิ่งว่าผมจะได้แบบหอยทากดาวสูง แล้วผมจะได้เอามันไปขาย พันสองเท่ากับตัวนี้เลยอะ Oh my god ติด Golden Mutation ไม่ไม่เสียนี่พันห้า อันนี้พันสองแป๊บหนึ่งครับ ถ้าผมเอา Butterfly ไปดูตรงนี้แล้วลองถามว่าราคาเท่าไหร่ เก้าแสนโอเค อย่างนั้นเราอาจจะเลี้ยงเขาให้โต แล้วก็เอาเขาไปขาย เพราะตอนนี้การเงินหลังบ้านเราค่อนข้างจะวิกฤตแล้วรู้ผมควรเอาลิลลี่ไปขายก่อนวะเขาติดสถานะชิล ต้องถามก่อนลิลลี่เนี่ยราคาเท่าไหร่ แปดแสนโอเค ผมอาจจะต้องเอาลิลลี่ไปขายก่อน คุณผู้ชม โทษทีนะ แต่ว่าพี่ต้องการเงิน เอาละพวกนายต้องผสมพันธุ์กันเดี๋ยวนี้ right now ถ้าได้ตัวที่มันติด mutation มาจะดีมาก เราจะเลี้ยงให้มันโตแล้วเอาไปขาย ไททัน เออ แต่ไททันนี่เลี้ยงง่ายอยู่นะ เพราะว่ามันสองร้อยดาวเองอะรู้อะไรไหม เจ้าหมอนี่มีสิทธิ์กินขนมปัง อืม ตัวโตขึ้นแล้ว เฮ้ย หรือว่าผมควรที่จะเอา butterfly ไปขายทำทุนวะ เนี่ย มันโตแล้วนะ แต่ถ้าเกิดไอตัวที่มันเป็นแบบดาวเยอะๆอะคุณผู้ชมผมมีแค่แบบสองตัวนี้เองอะหรือว่า maybe ผมอาจจะต้องให้สองตัวนี้มันผสมพันธุ์กันก่อน เออว่ะ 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 รู้อะไรไหมผมจะทำการปลุกเจ้าพวกนี้ตื่นนะครับ ปลุกให้มันตื่นก่อน เพราะว่ามันจะได้ผสมพันธุ์กันใหม่ได้อีกหนึ่งรอบ โอเค ถ้าเกิดเจ้าหมอนี่ตื่นแล้ว ผมต้องทำให้เจ้าตัวนี้มันโตก่อน โอเค พอเจ้าหมอนี่โตได้แล้วปุ๊บ ให้สองตัวนี้มันผสมพันธุ์กัน นี่ พันห้ากับพันสองดูคุณดู Oh my god that suck Oh my god that suck ความสามารถพิเศษอ้วน Oh my god คูณสิบแป๊บนึง ตอนนี้ butterfly ราคาเท่าไหร่ สามล้าน ปัญหาคือสิ่งที่คุณเห็นสามล้านเนี่ย นี่คือคูณห้าสิบเข้าไปแล้วนะ ทำไมราคามันถูกจังวะ รู้อะไรไหมไหนๆตอนนี้มันก็ตื่นแล้วใช่ไหม ผมจะทำการผสมพันธุ์สไปค์กับ ตัวนี้ จัดไป ก่อนที่ผมจะปลุกเขาอีกหนึ่งรอบนะครับ เพื่อที่จะแบบผสมพันธุ์ให้มันได้หอยทากแบบหายากแบบโคตรๆ จะได้เอาไปขายได้ แล้วกูก็ได้สไปค์มาเพิ่มอีกหนึ่งตัว ไม่เอาอ่ะ นี่มันไม่ใช่สิ่งที่กูต้องการ นะครับ ปลุกพวกเขาตื่นอีกหนึ่งที นะโดยเฉพาะไอ้สองตัวนี้ ใช่พวกแกไม่มีสิทธิ์นอนลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้ ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้จนกว่ากูนั้นจะได้แบบหนึ่งในห้าหมื่นดาวแปดแสนเก้าโอตะกี้ของดี โอเคจบแล้วชีวิตกูมันจบแล้วคุณผู้ชมจบแล้ว this is it ช็อก แฟตคูณสิบ ผมมีเรื่องเศร้าที่อยากจะประกาศให้พวกคุณรับรู้ว่าธุรกิจการเลี้ยงหอยทากของผมล้มไม่เป็นท่าเจ๊งยับและไม่มีเงินทุนไปต่อสิ่งเดียวที่จะ save ผมได้จากการล้มละลายในครั้งนี้คือเออคุณผู้ชมต้องซื้อเสื้อแล้วก็ซื้อกระเป๋ากูแบบเยอะๆแล้วไม่อย่างนั้นแล้วเออผมจะโดนธนาคารยึดบ้าน please